วันนี้ที่บริเวณศาลาไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกล้าตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานมีชาวบ้านทยอยเดินทางมาขอโชคลาภกันไม่ขาดสายค่ะเพราะสองงวดที่ผ่านมามีคนโชคดีกับไอ้ไข่กันไปทั่วหน้าและก็ยังมีครอบครัวชาวจังหวัดมหาสารคามที่มีลูกหลานเดินทางมาด้วยเพื่อมาขอโชคลาภกับไอ้ไข่ด้วยการจุดธูปมงคลเสียงทายโดยอาศัยดวงลูกหลานที่เดินทางมาด้วยกันเป็นคนจุดเมื่อจุดแล้วรอไม่นานตัวเลขก็โผล่ให้เห็นสามตัวก่อนจะไปหยดน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ที่ทำไว้สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงทางนี้ขึ้นอยู่กับสายตาของคนแต่ละคนเผื่อไอ้ไข่ให้โชคส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พระอาจารย์มหานนทพรเจ้าอาวาสได้บอกบุญญาติโยมว่าทางวัดได้ทำเณรน้อยออมบุญเพื่อนำไปออมปัจจัยมาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าในวันขึ้นปีใหม่ไทยคือวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปัจจัยที่ได้ก็จะนำไปบูรณะเปลี่ยนหลังคาและซ่อมแซมหลังคาศาลาการประเรียนที่ชำรุดทรุดโทรมเนื่องจากสร้างมานานนับสิบปีให้มีความแข็งแรงมากขึ้น